แม่หมอคะ ตอนนี้ชีวิตเป็นทุกข์มากเลย ช่วยเปิดไพ่ให้หน่อยได้ไหม ว่าเมื่อไหร่ อาการมันจะดีขึ้น
คุณอยากเล่าไหมคะว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
ไม่อยากเล่า ไม่อยากพูดถึง
ได้โอเค เรามาเปิดไพ่กันนะหนึ่งใบดูว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นเมื่อไหร่ ไพ่ใบนี้บอกว่า หนูอ่ะ อาจจะต้องออกจากบ้านนะอย่าอยู่คนเดียวออกไปหาเพื่อนหาฝูงดูจากในรูปไพ่นะตีซะว่าหนูเนี่ยเป็นคนตรงกลางนะแล้วก็มีเพื่อนล้อมรอบเพื่อนไม่ได้จะมาร่วมกันเผาหนูหรอกนะทุกคนเอาไฟมา cheer up มาทำให้ปลุกไฟในตัวหนูเนี่ยที่กำลังเศร้าสร้อยกำลังหงอยเหงาอยู่ตอนนี้ไม่ว่าหนูจะกำลังทุกข์ด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยู่ร่วมสมาคมกับคนอื่นไว้ก่อนอย่าไปอยู่คนเดียวมันจะยิ่งเศร้านะอารมณ์อ่อนไหวณตอนนี้เนี่ยอย่าอยู่คนเดียวเป็นดีที่สุดไปหาเพื่อนไปอยู่กับเพื่อนแล้วทุกอย่างน่าจะดีขึ้นเพื่อนๆอาจจะช่วยรับฟังหรืออาจจะชวนไปทำอย่างอื่นทำกิจกรรมอย่างอื่นร่วมกัน หนูอาจจะได้ลืมๆความทุกข์ความเศร้านี้ไปบ้าง
มันจะดีขึ้นใช่ไหมคะ มันจะดีขึ้นใช่ไหมแม่หมอ
ต้องดีขึ้นสิคะไปอยู่กับคนที่รักเราไปอยู่กับคนที่หวังดีกับเราไปห้อมล้อมด้วยคนที่จริงใจกับเราเขายังไงก็ต้องช่วยให้เราอย่างน้อยช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันเนี่ยเราก็จะลืมนึกถึงความโศกเศร้าอันนี้ไปชั่วขณะซึ่งสะสมไอ้ความรู้สึกที่เรามีเพื่อนเรามีคนอยู่คนรักอยู่รอบๆเนี่ยสะสมอารมณ์พวกนี้ไว้เยอะๆมันจะไปช่วยละลายอารมณ์ความรู้สึกของความเศร้าของความโศกไปทีละน้อยละน้อยจนวันหนึ่งหนูจะดีขึ้นค่ะ สำหรับใครที่สนใจในการดูไพ่ส่วนตัวนะคะติดต่อได้ที่ Facebook แม่มดทาโรต์นะคะสามารถที่จะดูแบบออฟไลน์ก็คือเปิดไพ่1คำถาม59บาทหรือว่าคอลออนไลน์วิดีโอคอลกัน30นาทีไม่จำกัดคำถาม199บาทค่ะขอบคุณค่ะ